ใช้กุญแจนะครับผมผมไม่ต่อสายก็เดี๋ยวจะเปิดวาล์ว ใช้กุญแจได้เลยครับปิดได้เลย อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับวันนี้ครับผมหน่อยเพิ่มพูนครับผม วันนี้เราพามาพบกับอีแตนนะครับรอจะส่งลูกค้าคันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผม ลูกค้าสั่งจองในช่องนะครับผมแล้วก็เบื้องต้นผมส่งสภาพเบื้องต้นให้ดูก่อนทำสีนะครับแล้วก็หลังทำสีนะครับ ระหว่างการทำมีทำจุดไหนไปบ้างนะครับ ทางร้านก็ส่งรูปเบื้องต้นให้ดูก่อนรายละเอียดตัวรถนะครับอันนี้ก็จะให้ดูกันก่อนอันนี้ก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก่อนจะส่งลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอเคครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นอีแตนรอจะส่งลูกค้านะครับผมจังหวัดขอนแก่นอำเภอภูเขียวนี่ครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถอันนี้ผมเอาเครื่องสิบเอ็ดแรงนะครับผมทดลองใส่ระบบนะครับเช็คระบบให้ลูกค้าดูก่อนนะครับก็เป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงคูโบต้า อี ที เราเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ระบบทดลองแล้วก็อันนี้เป็นช่วงคานด้านหน้านะครับผมสภาพยางนะครับ แล้วก็ระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูนี่นะครับ ใส่สายพานเป็นหัวหมูคันนี้ก็จะมีระบบไดสตาร์ทไดชาร์จเข้ามานะครับคันนี้ก็จะมีระบบไดสตาร์ทไดชาร์จเข้ามาใส่ให้ลูกค้าดูนะครับก่อน ก่อนลูกค้านำไปใช้จริงเราก็จะเอาเครื่องใส่แล้วก็วิ่งให้ดูทุกคันนะครับผมก่อนจะส่งลูกค้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นสภาพเกียร์นะครับผมลูกเกียร์ก็จะเป็นหกเกียร์นะครับผมห้าเกียร์เดินหน้าเกียร์หกเป็นเกียร์ถอยแล้วก็ระบบเบรกน้ำมันนะครับระบบเบรกน้ำมันระบบคลัตช์เป็นคลัตช์แห้งนะครับผมระบบใส่สายพานเป็นหัวหมูอันนี้วินบนผมใส่ทดลองระบบก็คือสามครึ่งนะครับผมวินล่างหน้าเจ็ด นะครับวินล่างหน้าเจ็ดสภาพหัวเก๋งก็จะประมาณนี้เลยพวงมาลัยของโตโยต้านี่ครับพวงมาลัยแน่นๆกันเลยครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เบรกน้ำมันนะครับแล้วก็คลัตช์แห้งเกียร์เป็นห้าเกียร์เดินหน้าหกถอยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นยางด้านหน้ายางขอบสิบสี่นะครับ น็อตล้อห้ารูนะครับสภาพยางด้านหน้าก็เป็นยางหกร้อยนะครับผมขอบสิบสี่แล้วก็หัวเก๋งนี่ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นสภาพคัสซีนะครับผม สภาพคัสซีคันนี้มีแถมหม้อแบตให้หนึ่งลูกนะครับผมเพราะว่ามีไดสตาร์ทไดชาร์จนะครับคันนี้ก็ลูกค้าเอาเฉพาะโครงเปล่าก็แถมหม้อแบตให้หนึ่งลูกมีไดสตาร์ทระบบสตาร์ทกุญแจนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้เป็นคัสซีนะครับสภาพคัสซีนะครับแล้วก็สภาพยางท้ายเป็นน็อตล้อห้า ห้ารูนะครับผมของ Toyota นะครับ อาร์ เอ็น สำหรับคันนี้ก็เป็นยางท้ายเป็นยางหกร้อยห้าสิบขอบสิบสี่นี่ครับสภาพคัสซี ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับสภาพคัสซีก็จะประมาณนี้นะครับก่อนจะส่ง ก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับสำหรับคัสซีก็สวยอยู่ครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นสภาพพื้นกระบะไม้นะครับ กระบะไม้ความยาวก็อยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบนะครับไม่รวมที่นั่งเฉพาะกระบะบรรทุกสองเมตรเจ็ดสิบแล้วก็ความกว้างอยู่ที่เมตรหกสิบนะครับสำหรับคันนี้ก็จัดว่าสวยๆกันเลยนี่ครับความยาวของกระบะบรรทุกสภาพกระบะพื้นไม้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเบื้องต้นมีส่งรูปให้ลูกค้าดูแล้วนะครับก่อนทำสีก่อนบิ้วนี่ครับอันนี้เป็นช่วงท้ายนะครับผมช่วงท้ายมีบังฝุ่นแถมให้นะครับมีไฟท้ายใส่ให้ นะครับแล้วก็ช่วงแหนบช่วงโช้คอะไร ชุดเบรกนะครับทางร้านก็เช็คให้ก่อนจัดส่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับอันนี้เป็นยางฝั่งนี้นะครับผมนี่ครับสภาพยาง อันนี้เป็นรอยเบรกที่ test นะครับผมนี่ครับเบรกสองล้อหลังนะครับสำหรับคันนี้ ก็ลูกค้าไปใช้งานยาวๆเลยครับผมเช็คให้แล้วเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ ระบบคัสซีฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับ ก็มีฝนตกหน่อยครับผมมีขี้ดงขี้ดินกระเด็นบ้างนะครับอันนี้เป็น หม้อแบตนะครับผมหม้อแบตมือสองที่แถมให้ลูกค้าไปนะครับเพราะว่าคันนี้มีระบบสตาร์ทกุญแจนี่ครับ มีระบบสตาร์ทกุญแจคือเปิดวาล์วแล้วก็บิดกุญแจได้เลยสำหรับคันนี้นะครับนี่ ก็ อันนี้เป็นร้านเอาเครื่องใส่เช็คระบบให้ดูทุกทุกคันนะครับผมก่อนจะส่งนะครับทางร้านจะเช็คระบบเกียร์ระบบเบรกให้นะครับผมแล้วก็ถ่ายของเหลวนะครับก็จะมีน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์นะครับผมแล้วก็ ระบบเบรกก็เช็คให้นะครับสำหรับร้านเราสำหรับคันนี้เป็นระบบเบรกเช็คนะครับเปลี่ยน ตัวแม่ปั๊มเบรกนะครับเปลี่ยนให้นะครับสำหรับคันนี้ส่งลูกค้าอำเภอภูเขียวจังหวัดขอนแก่นนะครับผมคันนี้ก็ลูกค้าติดตามมานะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์มานะครับคันนี้เป็นคัสซีรถยนต์เกียร์เป็นของ Toyota อาร์ เอ็น แล้วก็ห้าเกียร์ด้านหน้าหกถอยเบรกน้ำมันนะครับคันนี้เบื้องต้นทางร้านส่งให้ดูแล้วนะครับแล้วก็ก่อนบิ้วแล้วก็หลังบิ้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผมราคาโครงเปล่าก็ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผมคันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นโครงเปล่าแถมหม้อแบตหนึ่งลูก ราคาเฉพาะโครงเปล่าอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับระบบไฟนะครับมีแจ้งลูกค้าเบื้องต้นไปแล้วคือระบบไฟลูกค้าต้องนำไปไปต่อเอานะครับทางร้านแถมหม้อแบตไปให้ สำหรับคันนี้ก็สวยๆครับผมอีกคันของทางร้านนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบลูกค้าขอดูรูปในไลน์มาก่อนก่อนจะสั่งจองนะครับเบื้องต้นตอนนี้ทางร้านก็ขอขอบพระคุณนะครับผมผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่สั่งจองกับทางร้านเข้ามาตอนนี้ขอขอขอแจ้งว่าออเดอร์พอประมาณครับผมเยอะพอประมาณแล้วก็ผมก็ไล่จัดทำคิวให้นะครับไล่จัดทำคิวให้สำหรับลูกค้าที่จะนำไปใช้งานนะครับก็ เบื้องต้นแอดไลน์เข้ามานะครับผมทางทางร้านก็จะส่งรูปเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับทางร้านจะส่งรูปรถเบื้องต้นให้ดูก่อนก่อนบิ้วนะครับผมบางครั้งจะเป็นก่อนก่อนอ่าหลังหลังทำสีก็คือหลังอ่าพ่นรองพื้นไว้แล้วนะครับผมทางร้านก็จะส่งให้ดูก่อนแล้วก็ทางร้านก็ จะแจ้งว่าจะทำอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับผมให้ลูกค้านะครับ สำหรับถ้าลูกค้าโอเคก็ อ่าสั่งจองไว้ได้นะครับสำหรับคันนี้ก็ลูกค้าสั่งจองแต่ก่อนทำสีนะครับผมยังไม่ได้สวยแบบนี้เพราะว่าร้านเราเป็นร้านมือสองนะครับผมเอามาบิ้วสีเช็คระบบ ให้ลูกค้านำไปใช้งานได้ในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดเบื้องต้นได้หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับอีกเบอร์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก ห้า สอง แปด นะครับผมพิกัดร้านอยู่ที่ ตำบลวังงิ้วนะครับผมอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรติดกับข้างวัดวังกะเหลืองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะมาดูร้านจริงได้นะครับผมเพราะว่าเรามีหน้าร้านมีรถอยู่ที่ร้านให้ดูให้เลือกให้ชมอีกหลายคันนะครับเบื้องต้นนะครับผมก่อนจะมาก็โทรมาก่อนนะครับว่าจะมาดูรถนะครับบางทีก็ไม่ค่อยได้อยู่ร้านบางทีไปส่งรถลูกค้ามั่งไปเอารถมั่งนะครับถ้าจะมาดูรถก็แจ้งมาก่อนนะครับผมล่วงหน้านะครับ ทางร้านก็ขอบพระคุณนะครับผมก็ผมหน่อยเพิ่มพูนครับผมผู้ดูแลช่องแล้วก็ผู้ดูแลเพจนะครับผมผู้ดูแลกลุ่มนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางร้านนะครับผมทางร้านก็เป็นร้านมือสองครับผมเอามาบิ้วสีเช็คระบบนะครับ ทางร้านก็ขอขอบพระคุณนะครับช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณครับ